แม่น้ำสารวินของเรานะคะ บอกได้เลยว่าเป็นแม่น้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิตพวกเราเป็นอย่างมาก แล้วก็ที่พวกเราในมามาในครั้งนี้นะคะ พวกเราก็ได้พูดถึงเรื่องของการ ไม่เอาเขื่อนนะคะ พวกเราไม่เอาเขื่อนนะคะ แล้วก็พวกเรา จะไม่เอาสิ่งที่เข้ามาปนเปื้อนกับชีวิต แล้วก็วิถีของปากยอเด็ดขาดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอเสียงตบมือให้กับวงเสียงสารวินอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะครับคุณนุ่มศักดิ์ครับ และการแสดงชุดต่อไปนะครับผมก็คือพี่น้องเมื่อกี้เราจะเห็นพี่น้องจากภูสูงนะครับอันนี้เราจะเห็นพี่น้องจากทางอีสานบ้างนะครับผม ที่เรียกตัวเองว่าชาติพันธุ์ภูไทยนะครับผมขอเสียงตบมือให้กับพี่น้องชาติพันธุ์ภูไทยครับผมเชิญเลยครับ
ขอเสนอภาษาอันไพเราะฟังสนอพูดกันสำเนียงหวานไปมิเลอร์คือไปไหนใช้พูดกันพูดทุกวันเอ็ดพิเลอคือทำอะไรแมงกะเบอร์คือผีเสื้อตัวน้อยๆไปโคหอยคือขุดหอยใช่อื่นไหนไปน้ำเดียวคำนี้คืออะไรจัดไว้ให้ได้ว่าไปด้วยกันมิได้เมื่อแปลว่าไม่ได้กลับนอนมีรับขึ้นหอดเฮินแปลสินั่นนอนไม่หลับคิดถึงบ้านเรารู้กันได้เรียนรู้พูดทุกวันภาษาไทยกล่าวสวัสดีพี่น้อง ทั่วทุกๆคนครับผมอ่าพี่น้องทางเหนือก็แสดงผ่านไปทีนี้นะครับวันนี้นะครับ หนุ่มภูไทยเป็นตัวแทนของพี่น้องทางภาคอีสานมีสิบกว่าชนเผ่าซึ่งวันที่เก้าสิงหาคมนะครับเป็นวันชนเผ่าพื้นเมืองโลกเป็นวันชนเผ่าพื้นเมืองแห่งประเทศไทยด้วยนะครับวันนี้มีความภาคภูมิใจว่าได้เป็นตัวแทนนะครับสิบกว่าชนเผ่าในภาคอีสานนะครับบ่าวภูไทยวันนี้ขอนำเสนอการรำมวยโบราณแล้วก็ การเล่นลายกลองมวยโบราณต้องโห่ก่อนนะครับพ่อแม่พี่น้องเพราะฉะนั้นผมจะเป็นคนโห่พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ณบริเวณแห่งนี้ต้องรับเสียงฮิ้วผมดังๆเพราะฉะนั้นดังแค่ไหนน้องๆก็แสดงได้อย่างเต็มที่ระเบิดพี่น้องโฮ้ ย โฮ้ ย โฮ้ ย ขอบคุณครับเอามาบัดนี้ ครับศิลปะรำมวยโบราณนะครับเป็นของทางภาคพื้นอีสานนะครับ สังเกตที่หนุ่มๆจะมีการสักลายเขียนลายเพ้นลายใส่ตัวนะครับเป็นความเชื่อว่าสักลายใส่ตัวนั้นจะอยู่ยงคงกระพันนะครับยิงก็ยิงไม่เข้านะครับตีก็ตีไม่แตกหนุ่มๆในสมัยโบราณต้องสักลายอย่างเดียวนะครับหลายสิ่งหลายอย่างนะครับก่อนออกรบออกศึกในสมัยโบราณก็ต้องสักลายคนไหนจะมีคู่ครองก็ต้องสักลายนะครับสาวๆชอบหนุ่มขาลายนะครับเพราะฉะนั้นตั้งแต่ขาไปจนถึงศีรษะนะสักลายหมดนะครับนะด้วยท่วงท่านะครับวันนี้มีเสียงพิณกับเสียงกลองคิดว่าจะได้มาอาศัยอาจารย์นักดนตรีแต่ปรากฏว่าเล่นเสร็จก็กลับบ้านหมดนะครับ <laughs> เสียงพิณเสียงแคนเสียงโหวดเสียงโปงลางนะครับ ดังขึ้นนี้ภาคพื้นอีสานก็เป็นความสนุกสนานแหละครับผมผมจะพูดเร็วนะครับไปกับเสียงดนตรีด้วยนะครับนี่คือศิลปะวัฒนธรรมของเราชาวภาคพื้นอีสานนะครับผม ท่วงท่าต่างๆนั้นเลียนแบบมาจากอากัปกิริยาของสัตว์นะครับสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่นะครับ หรือสัตว์ปีกเหล่านี้นะครับในสมัยโบราณเนี่ยหาดูหาชมได้ตามงานเทศกาลนะครับงานบุญต่างๆของทางภาคพื้นอีสานเนี่ยจะมีการร่ายรำมวยโบราณนะครับร่ายรำนะเมื่อมีคนดูคนชมแบบนี้เยอะๆก็จะล้อมวงตีกันนะครับเขาบอกว่าศิลปะมวยโบราณใครก็รู้นะครับ เป็นนักสู้คู่ไทยแต่ปางหลังตีมวยเสี่ยมวยจีนจนหงพังเตะฝรั่งมังค่าพม่าชมในสมัยอาจารย์ขนมต้มพม่าชมว่ายอดนิยมหลายตัวเล็กๆแต่มีพิษอยู่รอบกายสมเป็นชายเก่งฉกาจชะมวยโบราณนี่แหละครับเขาบอกว่า หนุ่มๆคนไหนถ้าไม่สักลายเนี่ยไม่ไม่ใช่หนุ่มโบราณนะครับไม่ใช่มวยโบราณ เสียงพิณเสียงแคนดังขึ้นนะครับอยู่ภาคพื้นอีสานแน่นอนนะครับที่ผ่านไปนะพี่น้องทางภาคเหนือก็มาแล้วนะครับ ภาคเหนือภาคใต้มาดูทางภาคอีสานบ้างนี่แหละครับสนุกสนานท่วงท่านี้เขาเรียกว่าเป็นท่าช้างม้วนงวงนะครับเลียนแบบมาจากอากัปกิริยาของช้างกำลังม้วนงวงครับพ่อแม่พี่น้องไอ้ เชื่อ ไป ช้างม้วนงวงนะครับต่อไปนะครับเขาเรียกว่าท่าทวงฮักกวักชูนะครับในฝ่ามือนั้นสักธนูทองนะครับเวลาไปเจอสาวๆหมายมั่นปั้นมือที่จะเลือกมาเป็นคู่ครองนี่กวักเรียกช่าครับ เสร็จทุกรายนะครับ <laughs> สาวๆทวงฮักกวักชูนะครับ มาดูท่าต่อไปนะครับเห็นนกเห็นเหยี่ยวนะครับบินร่อนอยู่แบบนี้นะครับนี่แหละครับท่วงท่าเขาเรียกว่าแหลวถลากาตากปีกนะครับภาษาอีสานเขาเรียกแหลวภาษากลางเขาเรียกว่าเหยี่ยวนะครับเห็นไหมนกกำลังบินนะครับบินร่อนนะครับบินร่อนบินร่อนเอาเอาลองบินให้ โชว์อีกสักครั้งนะครับอ่ะบินเอาเตี้ยต่ำต่ำเตี้ยลงต่ำต่ำเออเจ้า ไปแล้วครับ เอามาต่อด้วยนะครับเป็นท่วงท่าของการต่อสู้นะครับท่านี้พ่อแม่พี่น้อง เชียร์ด้วยนะครับ เอาลำเดียวนะครับก่อนที่จะตีนะครับก็ต้องมีครูก็ต้องไหว้ครูก่อนสักครู่เดียวครับผมเดี๋ยวจะมาเชียร์กันว่าจะตีกันยังไงนะครับมวยโบราณ อ้าว เราจะกระชับเวลาให้กับพี่น้องอีกหลากหลายชนเผ่าที่จะโชว์นะครับ จริงๆแล้ว การแสดงอของทางภาคพื้นอีสานเนี่ยไปได้นะครับทั้งคืนนะครับด้วยเสียงพิณเสียงแคนแบบนี้นะครับผมอ่ะเนี่ยครับนี่ก็คือท่ากุมพันถอยทัพนะครับ นี่กุมพันถอยทัพ ต่อด้วยท่ารับหอกโมกษัตริย์มวยปัจจุบันก่อนที่จะชกกันก็ต้องไหว้ครูมวยโบราณของเราก็มีครูแล้วก็ไหว้ครูเหมือนกันนะครับนี่เป็นท่ารับหอกเตรียมยิงนะครับระวังด้วยนะครับด้านหลังถ้ายิงหอกไปโดนหงายหลังตั้มเลยนะครับ นี่ตบปราบปราบมานะครับ พยานเหยื่อเสือลากหางกวางเหลียวหลังตีท่วงท่าของการ รำไหว้ครูนะครับเป็นการรำไหว้ครู เอามาดูไก่ครับไก่เรียบเล้าไก่นี่เวลามันจะเข้าไปนอนในคอกในเล้ามันไม่นอนทันทีนะครับมันต้องเรียบเล้าก่อน ต่อด้วยพระรามแผงสอนแล้วครับไปแล้วครับ เอ้ยหนึ่งดอกไปแล้วครับลงสระวังๆเลย <laughs> เอาอีกสักดอกหนึ่งตึมโอ้โหหงายหลังตึมเลย เอามาดูตัวกินนอนครับกินนอนเข้าถ้ำนะครับ เอาเตี้ยตามเสือหมอบนะครับ เสือหมอบเสือหมอบ เชี่ยเอาทรพีชนพ่อนะครับ ถ้าต่อไปนี้อย่าล่อนานนะครับเห็นบอกว่าทางทีมงานกลัวฝนตกล่อแก้วเมฆขลานะครับล่อนานไม่ได้ไปลำที่ไหนแดดร้อนเปรี้ยงๆนะครับถ้าล่อแก้วเมฆขลาฝนตกทันทีนะครับหวังว่าฝนจะไม่ตกนะครับ เอาจบนะครับมาดูการลำต่อสู้นะครับทีนี้เราจะกระชับเวลาเอาสักสามสี่ท่าให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ชมนะครับ เอ้มาครับนี่กรรมการนะครับไม่ได้ออกมาตีนะครับ เอามุมแดงมุมน้ำเงินเชียร์ด้วยนะครับจะเชียร์มุมไหน นี่นี่โชว์ลีลาเอาเจ้า เอา มามามานะครับดูนะครับเอากรรมการซับมือมวยเข้า ฟาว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  ทางอีสานฟาวแปลว่ารีบเย้าอันนี้คือเป็นท่าเตะผ่านนะครับเอาซับมือเข้าเลยนะครับจ่อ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 อันนี้ตีเตะนะครับ เอาสับมือแล้วมวยเข้าจ่อจ่อจ่ออันนี้เตะพลาดก็ต้องโดนแบบนี้นะครับเนี่ยสองมุมนะครับเชียร์เชียร์เชียร์ เอ้าสับมือโอ้โหไม่ฟังฟ้าฟังไปไอ้ขึ้นแล้วครับเจ้าโอ้ยฤาษีบทยานะครับท่านี้ รวดเร็วนะครับอย่ากระพริบตานะครับ <laughs> ดนตรียิ่งจั่นเข้าไปมวยก็จั่นเหมือนกันนะครับเอากรรมการสับมือ เอาขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว ไอ้ น่า ท่านี้เขาเรียกว่าท่าหักงวงไอยรานะครับหักงวงช้างนะครับ อ๋อ มวยโบราณไม่เจ็บนะครับไม่มีเลือดนะครับสักลายนะครับตียังไงก็ไม่แตก กรรมการสับมือชอบ ชอบชอบ ไอ้โคตรเขาพระสุเมรุนะครับลงทั้งคนขึ้นแล้วก็คนตีนะครับ นี่ตีเสร็จก็ออกมาโชว์ลีลานะครับอ๋อชอบเออ เออเอาเข้าแล้วครับเจ้า เจ้าโอ้ยนี่ศอกกลับนะครับ นี่มีการท้าทายนะครับฝั่งนี้เห็นไหมครับลงแล้วครับน้ำเงินลงแล้ว ศอกกลับนะครับภาษามวยเขาเรียกว่าท่าหิรันม้วนแผ่นดินนะครับ อ่ามาดูท่าแก้ศอกกลับนะครับ สับมือชกตีเตะหนึ่งเตะสองเตะข้ามจระเข้ฟาดหางโอ้โหไม่เต็มนะครับขนาดเจอไม่เต็มเต็มนะครับ <laughs> เออมาจันเจ้าเขาเจ้าเขา เชื่อ เจ้าเจ้าไอ้เข่าลอยนะครับเออลอยไปตามเข่าเฮ้ฝั่งแดงบอกว่าลงอีกแล้วมันเงินลงอีกแล้ว ไอ้ เจ้า เจ้าเจ้าไอ้เถนกวาดลานนะครับจบครับจบ <laughs> ลุกได้ไหมดิ โอ้โหลุกไม่ได้ เอากองไปเลยครับกลองลายกองนะครับต่อเลยนะครับ มวยจบนะครับมาดูด้วยลายกองนะครับเป็นลายการเล่นลายกองที่หาดูหาชมได้ยากนะครับของทางสกลนครนะครับของทางอีสานเรานะครับ มาดูนะครับว่าคนเดียวตีสองคนตี จะเป็นยังไง ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับบ่าวผู้ไทยทางสกลนครเชื่อ ไป ลีลาครับลีลา สกลนครเคยจัดมหกรรมกลองนะครับใช้กลองเป็นพันๆลูกนะครับ พี่น้องทุกๆชนเผ่านะครับมีกลองนะครับใช้กลองตี เป็นงานมหกรรมกลองนะครับของทางสกลนครนะครับ นอกจากเรามีพี่น้องหลากหลายกลุ่มชาติพันธุ์แล้วนะครับมีแปดชาติพันธุ์นะครับสกลนครแล้วก็พี่น้องอีก ต่างจังหวัดด้วยนะครับทางสุรินทร์กุยสุรินทร์นะครับชัยภูมิยักษ์ร่นนะครับ นี่คือทางภาคอีสานนะครับมีประมาณสิบกว่าชนเผ่านี่ครับเป็นตัวแทนของพี่น้อง ชนเผ่าในภาคอีสานนะครับมาเล่นลายกลองรำมวยโบราณนะครับ กองเขาเรียกว่ากองกิ่งนะครับหรือกองเสงนะครับคนภาคอีสานเขาจะใช้ตีแข่งกันเขาเรียกว่าเสงคำว่าเสงก็คือการแข่งกันนะครับ เอาสักครู่ครับสักครู่ ยังลีลาอยู่ครับยังลีลา เอาลองใช้ทางหลังตีดูบ้างครับโอ้ยังโดนอยู่นะครับ <laughs> เฮ้ย หันหลังตีก็ยังโดนกลองนะครับ เอากลับครับ จะลงแล้วครับจะลงแล้ว ยังแรงครับยังแรง <laughs> ยังมา เอาละครับรอบสุดท้ายแล้วรอบสุดท้ายแล้ว นี่คือศิลปะนะครับวัฒนธรรมและก็กิจกรรมของหนุ่มๆในภาคพื้นอีสานนะครับที่มีแรงมีพละกำลังก็ต้องมาตีแข่งกันนะครับ สู้ๆดังๆให้กับตัวแทนกลุ่มทางภาคพื้นอีสานด้วยนะครับขอบพระคุณครับผม เอากราบงามๆครับผมกราบท่านผู้ชม